เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 6 เรื่องพายุไต้ฝุ่นราอี โดยเมื่อเวลา 10 นาฬิกา 19 ธันวาคม พายุไต้ฝุ่นราอี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 13.6 องศาเหนือ ลองจิจูด 110.9 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีน ในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 ธันวาคมนี้ และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับในระยะต่อไป โดยพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งทางช่องเตือนภัยพิบัติ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ